Then คลิกปุ่ม แล้วก็ดูการแตกกระจายไหนว่าการแตกกระจาย เฮ้ยเป็นแล้วอะเฮ้ย เฮ้ย เป็นแล้วเป็นแล้ว
เป็นแล้ว
เป็นแล้วจริงๆมีมีมีแบบนั้นเปล่าน้ำแบบไม่
ไม่
no sugar
ไม่ทราบไม่ทราบไม่มี
ลองกดลงถ้วยสแตน
โอเคเริ่มได้ยัง
แบบโอ้ยสีเขียวแล้ว มันก็เปิด
อ่านก่อนเปล่า
อ่าน
ขั้นตอนการทำ
ขั้นตอนที่สอง ดู
หนึ่งตรวจดูให้แน่ใจว่าไฟ LED สีเขียวติดสว่างสองเลือกขวดเครื่องดื่มจากตู้เย็นสามเอียงขวด
อ๋อ
ค่อยๆเอียงให้ฝาขวดตามแนวดิ่งแปลว่า
ยิง
เอียง
เอียงกลับอีกครั้ง
ให้ฝามันลง
ค่อยๆเอียงไปทางด้านขวาให้ฝาขวดตั้งขึ้น
ขวาใครอ่ะ
ห้าวางขวดลงในถ้วยสแตนเลสบนแท่นกระตุ้นความเย็นตรงนี้
อุ้ยเย็นแล้ว
กดปุ่มสีแดงดูการแตกกระจายตัวเป็นเกล็ดน้ำแข็งในขวด
ไม่ถูกจริง
ปุ่มสีแดงตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
ตรงนี้เหรอ
นำขวดออกเมื่อแสงสว่างของแสงพื้นด้านหลังลดลงตรงนี้
อือฮึ
และมีวุ้นน้ำแข็งเกิดในขวด เพื่อป้องกันการหกรั่วไหลให้ปิดฝาบนขวดหลังจากเปิดชิมเครื่องดื่มโอเค let's start
โอเค
สตาร์ท
ตรวจไฟ LED
โอเค
สีแข็งยังเขียวอยู่
เอาน้ำ
เราจะเอานะ
โค้กไม่มีน้ำตาลดีไหม
ไม่อยากเอาอ่ะอยากอยากเอา
อยู่อยากเอาน้ำโค้กไม่มีน้ำตาล มันเป็นเกล็ดนะ
มันเกล็ดเลย
เอาไม่มีน้ำตาลเดี๋ยวทำสองขวดอ่ะ เริ่มจากอันนี้ก่อน
ทำไมเป็นเกล็ดแล้วอ่ะ
โอเคแล้วก็ยานเอียงขวด ค่อยๆเอียงให้ฝาขวดตามแนวดิ่ง สุดเลยเปล่า
อ่ะแบบนี้
แล้วก็อีกข้างหนึ่งจับ
กลับก่อน
จับขาอีกข้าง แล้วก็วางบนแท่นสแตนเลส
โอเค
and then คลิกปุ่ม แล้วก็ดูการแตกกระจายไหนว่าการแตกกระจาย เฮ้ยเป็นแล้วอะเฮ้ย เฮ้ย เป็นแล้วเป็นแล้ว
เป็นแล้ว
เป็นแล้วจริงๆอ้าวเสร็จแล้ว
เจ๋ง อ้าวจับแล้ว
เป็นยังคะ เป็นเกล็ดไหม
ไม่
เป็น เป็นดูดิเป็นชิมเครื่องดื่มปิดฝาบนขวดหลบก่อนเชิญเปิดได้เลยค่ะเบาๆค่ะ
มันเขย่าก่อน
ทุกคนทำไมทุกคนต้องทำเหมือนกับกำลังจะแบบกดระเบิด
กลัวกลัวกลัว โอเค โอเคอ๋อ and then
เอ้ย เราไม่ต้องซื้อ
ไง
น้ำ
น้ำขอลองกินได้ไหม
เป็นไงเป็นเกล็ดป่ะ
เกล็ดมีเกล็ดอยู่
ไปไปเดี๋ยวต้องไปโอ๊ยฮะ
เฮ้ย
ต้องไปจ่ายตังค์นะ
ขอลองกินได้ไหมน้ำเขียว
ได้น้ำเขียวมา
หืมเกล็ดน้ำแข็งไม่เข้าเลย
ทำเหมือนเดิม
ลองลองทำบ้างอะอ่ะหนูอยากลองทำบ้าง
แนวดิ่ง กดปุ่ม
ตาโต
เฮ้ย เป็นแล้ว เป็นอีกคนแล้ว
อยากได้แบบไม่แบบแบบมีน้ำตาลหรือเปล่า
ไม่เป็นไรแบบนี้ก็กินได้
โอเค แข็งไหม ดูนี่แข็งไหมนี่แข็งไหมแข็งไหม
มีการ อืม
โอเค
มันเป็นน้ำเห็นปะมันเป็นน้ำแข็ง
น้ำแดงอีกขวดดิ
ใช่
เอาโค้กแบบไม่มีน้ำตาลหรือมีน้ำตาลก็ได้แล้วแต่ยู
เออ tasty original
โอเค ไป
มันเกล็ดน้ำแข็งร่วงหมดเลย
original taste
เดี๋ยวเพิ่งกินไปจ่ายตังค์ก่อน
ต้องทำแบบนี้
มาซื้อมาคนละขวดเลยเนี่ยสี่คนเนี่ยเดี๋ยวทะเลาะกัน เห็นปะ
เออ
คุกน้อยอ่ะไม่ได้
อีกรอบนึงได้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยจะทำจริงมันไม่เป็นเอ้ยเป็นเป็นเป็นแต่ว่าเป็นนิดนึง เป็นขึ้นมาอีกนิดนึง
พอทำนี้นานเลยอ่ะก่อนอันนี้เหมือนมันแป๊บเดียวไม่เป็นแล้วเหรอ
เป็นอยู่ไม่กี้ขยาย
โอ้หกหก ดูดิ
หกเหรอ่ะ
เพราะว่าไปเปิดฝาหรือเปล่า
ไม่ได้เปิดอะไรเลย
หรือว่ามันมีน้ำเยอะวะ
เฮ้ยอย่าทำอีกดิ
ได้แค่นี้แหละ
หรือว่าเราไม่ได้อีกรอบนึง
ทำแล้วทำแล้วนก
อีกนี้
บอกว่ามันเย็นมากน้ำแดงอยู่ตรงนี้น้ำตู้จะพัง
ต้องทำอย่างนี้นานหรอเปล่า เพราะว่ากายไม่ทำมันเลยไม่เป็นหรือเปล่าวะ
เอ๊ะเฮ้ย
อ๋อ นี่ไงเห็นเลยชัดเลย
เร็วมาก
ตอนแรกไม่ค่อยเห็นนะ
เร็วสุดๆ อย่าปิด
เอาหยุดหยุดหยุด
อย่าเพิ่งเปิด
เต็มขวดเลย
เดี๋ยวมันกระเด็นเดี๋ยวมันไปข้างนอกเลย เฮ้ยเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์ก่อน
มาใจตั้งก่อนจะตั้งก่อนง่ายเสร็จแล้ว
โอเคจ่ายตังค์ let's go.
มันจะเต็มแล้วอ่ะ เนี่ยขวดจะเต็มแล้ว